สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปภัชกร เพชรรัตน์เลขที่ สามสิบสาม วันนี้หนูจะมาอ่านมานะมานีบทมานะมานี บทที่ สิบหก เรื่องเมขลากับรามสูร มานีกลับจากโรงเรียนมาถึงบ้านไหว้แม่ แล้วถามว่าแม่คะ เสียงฟ้าร้องคือเสียงยักษ์ขว้างขวาน ใช่ไหมคะ แม่กำลังคั้นกะทิ ได้ยินมานีถามก็ยิ้มและพูดว่า ใครบอกลูกจ๊ะ มานีนั่งลงข้างแม่ดวงแก้วคะ ดวงแก้วค่ะ เขาบอกว่า ยักษ์รามสูรมันเป็นนิทานเล่าให้สอนของกับธรรมชาติเท่านั้นเอง แม่ตอบ มานีชอบฟังค่ะแม่ เมื่อวันก่อนพ่อก็เล่าเรื่องศรีธนญชัยให้ลูกฟัง แต่ละแต่ให้ลูกฟัง แม่เล่าเรื่องรามสูรให้มานีฟังหน่อยสิคะ ลูกเอากระเป๋าหนังสือไปเก็บแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเสียก่อนนะจ๊ะ แม่บอก มานีรีบทำตามแล้วมานั่งฟังแม่เล่าเรื่อง แม่ว่ามานีควรนั่งทำงานไปด้วย ฟังไปด้วย ก็จะได้ประโยชน์แล้วแม่ให้มานีหั่นเนื้อหมู และหั่นถั่วฝักและหั่นถั่วฝักยาวไว้ผัด มานีก็เต็มใจทำ แม่ทำอาหารพลางเล่าเรื่องให้มานีฟังดังนี้ ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง และฟ้าผ่า ก็ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ แต่คนโบราณมักจะเล่ากันเป็นนิทานว่า ยักษ์ชื่อรามสูรไล่จับนางฟ้า ชื่อเมขลา นางเมขลามีแก้วมณีดวงหนึ่ง มีประกายพรายแพรว พรายแพรว งดงามมาก นางมักจะถือแก้วมณีมาโยนเล่น ตามปีกเมฆ ตามกลีบเมฆ ฝ่ายรามสูรเป็นยักษ์ ก็ ที่จะโหด ที่ใจโหดเหี้ยม ที่ใจโหดเหี้ยม มีขวานเป็นอาวุธ ชอบ เหาะเที่ยว ชอบเหาะเที่ยวไปมา ใน กลีบเมฆ พอเห็นแสงแก้วมณีของนางฟ้าเมขลา เขาก็ชอบใจดังคำกลอนว่า รวดเร็วดังหนึ่งลมพัด เฉวียวชวัด ไป ใน เวหา เยี่ยมออกจากกลีบเม เมฆา อสุราเป็นเห็นแก้วแววไว ซึ่งนางเมขลาโยนเล่น ซึ่งเห็นยิ่งชอบ อัจ อัจฉชา อัจฉชา สาย อัจฉชาสาย ยิ่งพิษ ยิ่งคิดต้องใจ จะไล่ได้ดวงจินดา รามสูรก็ขอแก้วมณีจากนางเมขลา นางเมขลาไม่ยอมให้ รามสูรโหดจึงไล่แย่ง นางเมขลา หลบหลีก ได้ ว่องไวมากแล้วชูแก้วมณี ล่อหลอกรามสูร ทำให้รามสูรโกรธ จึงขว้างมีด หมายจะฆ่านางเมขลาเสียแต่นางเมขลา ว่องไว หลบหลีกได้ทัน ดังคำกลอนต่อไปนี้ เมื่อนั้นนะ เมื่อนั้นนวลนางเมขลา มารสี เลี้ยวรอรามสูร รอสุรี กรโยนมณี จินดา ทำทีปะ ประหนึ่ง ประหนึ่งจะให้แก้ว กรอกแสงพลาย แพรว บนหัตถา ขันรามสูรไร่เลี้ยวมา กัญญารำรอ อสุรี นางแกล้งเลี้ยวรัดชวัดเฉลียว
ตวัดเฉวียนไหม
ชวัดเฉวียนเวียนไปตาม จาก จากราราศี จากมาราศี มือหนึ่งชูแก้วมณี ทำทีเยาะเย้ยอสุรา บันนั้นจึงรามสูรยักษา ขั้นแสงแก้วแวว วับชับตา อสุรา กิ้วโหดคือไฟ เม เม นางเมขลานารีกูจะร่างชีวีเสียให้ได้ วัดแหว่งขวานเพชร ดังเปลวไฟ ก็ขวางไป ด้วยกำลัง ลืด กำลังฤทธิ์ มิได้ต้องกายกัญญา ยักษาเดือดดาน ทะยานจิต โลดไร่ พันวันกระชันชิดตามติด คว้า คว้าไหว เย้า วมาน จากแสงแก้ แสงแก้วมณี แสงแก้วมณีของนางเมขลา ก็คือฟ้าแลบซึ่งเป็นประกาย แลบปราบ รามสูร ขวาขว้างขวาน เสียงขวาน แหวกอากาศดังกึ่ง กึ่งก้อง ก็คือฟ้าร้อง รามสูร จับเมขลาได้สักที ต้องไล่จับกันอยู่จนบัดนี้ จนบัดนี้ จึงเห็นฟ้าแลบ และได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่ตลอดมาเช่นกัน เรื่องนี้เป็นนิทานมานีฟังสนุกสนุกนะจ๊ะ อย่าคิดไป ชวนนางเมขลาหนีรามสูรเข้าล่ะ แม่พูดพลางหัวเราะ สาเหตุที่เกิดฟ้าแลบฟ้าร้อง ลูก คงได้เรียนจากคุณครูแล้วใช่ไหมจ๊ะ ค่ะแม่คุณครูสอน ค่ะแม่คุณครูสอนว่าเป็นแสงและเสียงที่เกิดจาก การเคลื่อนที่ ของไฟฟ้าในอากาศ แต่ไม่สนุกเหมือนเมขลากับรามสูรที่แม่เล่าเลยนัก เลยค่ะ มานีตอบ มานิทานก็ ต้องสนุกสิจ๊ะ นิทานก็ต้องสนุกสิจ๊ะ แต่เราจะสนุก จะ แต่เราจะสนุกอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ เราต้องรู้ความจริง เพราะความจริงเป็นประโยชน์ต่อเรา แม่พูดพลางปรุงอาหารไปพลาง แต่นิทานก็สอนเราให้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะแม่ วันก่อน ย่าของชูใจเล่าเรื่องสโหน่น้อยเรือนงาม ให้หนูให้ลูกกับชูใจฟัง ย่าบอกว่าเหมือนเจ้าหญิงสโหน่น้อยกับนางกุราเจ้าเจ้าหญิงสโหน่น้อย เมตตาปราณีต่อนางกุราแต่ผลแต่ผลลัพธ์ก็คือ เจ้าหญิงต้องลำบากเสียหลายครั้ง ถูกแล้วลูก นิทานมีเรื่องสอนและเตือนไม่ให้เราชะล่าใจ แม่ตอบรับพลางใช้ทัพพีคนแกงในหม้อ ย่าของชูใจเล่านิทานให้ชูใจฟังบ่อยๆ มานีนี่อาภัพนะคะแม่ ไม่มีย่ามาอยู่ด้วยเหมือนชูใจ <coughs> มานีทำหน้าเศร้าแม่หัวเราะ หยุดเธอหยุด หยุดเทอมนี้ ให้พ่อพามานีไปไปชวนย่าอยู่ด้วย สี่จ๊ะสี่สี่จ๊ะมานีได้ฟังก็หน้าบานรีบรับคำแม่ พอดีแม่ยกหม้อแกงลงจากเตา มานีเห็นแกงมากเกือบเต็มหม้อก็ถามว่าแม่ทำอาหารใส่บาตรด้วยใช่ไหมคะ จ้าระยะนี้มีพระและเณรมาบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเราหลายรูป วันหลังแม่ทำก๋วยเตี๋ยวใส่บาตรบ้างสิคะ มานีจะได้กินก๋วยเตี๋ยวด้วย แม่รู้สึก แม่รู้สึก แม่รู้สึกขันคำพูดของมานีจึงหัวเราะ ขอบคุณค่ะ